สวัสดีค่ะ ที่นี่เวสป้ารามคำแหงนะคะ วันนี้เซลป๊อปจะพามาดูว่ารถในร้านของเรานะคะ มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลย เริ่มจากรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี i Get เอ บี เอส กันค่ะ ที่ร้านนะคะจะมีสีขาว สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีม่วงค่ะ ส่วนรุ่น S หนึ่งร้อยห้าสิบ i Get เอ บี เอส นะคะ มีทั้งหมด สี่ สีค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีโชว์ที่หน้าร้านคือสีเทานะคะ ถ้าเป็นแนวสีสดใสเลยนะคะ แนะนำเป็น Primavera S หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันค่ะ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวค่ะ สำหรับรุ่นยอดฮิตอย่างสปรินมีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสปรินหนึ่งร้อยห้าสิบ สปริน S หนึ่งร้อยห้าสิบ และสปรินเทคค่ะ สำหรับรุ่นที่ไม่มีโชว์หน้าร้านแต่มีในสต็อกนะคะ อย่างเช่นรุ่น จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ และ จี ที วี สามร้อย ค่ะ ร้านของเรามีของแต่งอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าลูกค้าออกรถกับที่ร้านนะคะ จะมีส่วนลดค่าอะไหล่และ service ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่ร้านเรานะคะมีบริการ service เช็คระยะ ซ่อมตัวถังและสีครบครันในที่เดียวเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถหรือเข้ามาชมรถตัวจริงสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้ที่เวสป้ารามคำแหงนะคะ